มื้อนี้น่ะแวจอบเบิ่งกกมาให้บ่หาก็ได้เต็มหนึ่งเคิงก็ว่าสิบ่หลายกะว่าสิบ่หนักก็หนักเติบอยู่เด้อเมื่อยแล้ว <laughs> บ่ไหวคะน้องแล้ว กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนวันนี้ก็มาพบกับสองสาวค่ำ Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวค่ำกะเช้ามื้อนี้กะตื่นมาเช้ากะพากันเก็บเครื่องเก็บเพลอสีลงมือแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสีลงมือแต่เช้ามื้อนี้นะโอ้หลานสาวส้มวิวเบิ่งเฮอพอใจสิได้ <laughs> มื้อแล้วจักมื้อเลิกจังได้เอามาอีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวิวตอนเช้าโคตรงามเลยโอ้ตอนอันแสงอันตะเว้นขึ้นมานะพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาอันหาก็ได้ครึ่งหนึ่งนะโคตรงามเลยตอนนั้นนะถ่ายบ่ทันส่วนอ้ายเก็บเครื่องอยู่พุ่นพากันเก็บเครื่องเก็บข้าวมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องข้าวก็ <laughs> มาละลาซื้อสภาพมา
มาเพิ่มมันได้น้ำหนักเพิ่ม
<laughs> ว่าเยอะเบาแห้งหนัก <laughs> จะข้ามมาไว้เมื่อคืนนี้เราสิได้อันนึ่งข้าวกินตอนเช้าแล้วผัดบ่ได้นึ่งซ้ำได้ลงมื้อแต่เช้ามื้อนี้นะ
ข้าเวะอยู่บ้านแล้ว
อ้ายเพิ่นข้าวไว้ข้าวไว้อยู่บ้านก็เลยสิได้ลงมื้อแต่เช้าเก็บเครื่องเก็บอันพวกแนวอยู่แนวกินนี่มื้อฟ้าแม่ก่อนพ่อแม่พี่น้องฟ้าแม่ฟ้าพ่อบ่ได้แนวอันของสดมื้อฟ้าแต่ว่าปิ้งแห้งเอาห่านี้นะ ได้กระเหาะสี่โต มื้อนี้น่ะแวะจอบเบิ่งกกมาให้บ่
อืมเห็น
ขากลับลงไปจอบเบิ่งกกมาให้ก่อนจังลงไปพ่อแม่พี่น้องบางทีนกเฮา ซ่อนกระเหาะนี่ก็บ่จัก น่าจะมีเฮาอยู่แต่ก็บ่หลาย เดี๋ยวแล้ว
สูบมีดอีกแล้ว <laughs> สูบมีดเลยอันนั้น โต๊ะพวกนี้ละหามเห็น นุ้ย <laughs> นุ้ย นุ้ย นุ้ยบักนี่ อ่า นุ้ย อืม มีดเนาะมีดน้อยนะเอาหมดแล้วบ่ เอามาแต่คุณ
รู้สึกเท่าแล้วบ่
อืม
เป็นพอเขาแหละ อืม แล้วบาทนี่ <laughs> มีแต่ เต็มโต <laughs> เตรียมตัวเดินทางได้ <laughs> ขาลงคือสิบ่ซ้ำขาเฮิรนเอาเลยหรอวะ ชมวิว มือสุดท้ายแล้ว <laughs> งามขนาดเด้อเพิ่นเลยได้เฮิรนมานี่ เป็นอะไร ตอนนี้ซุมเฮาก็พากันมาฮอดกงมาให้แล้วพ่อแม่พี่น้อง โซนอ้ายก็ขึ้นไปจอบเบิ่งทางเทิง แต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เด้อ จอบเบิ่งคันถ้าว่ามันบ่มีแล้วก็พากันลงไปเลย ถ้าลุ้นนำกันว่า สิมีหรือบ่ เพราะว่าเฮามาคุมื้อแล้วมันนี่น่ะมันมันพาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันพา คันห่างมือมา มื้อหนึ่งสองมื้อก็ น่าจะมีเฮามาตลอด ล่มทั้งมันล่มพร้อม ไปเก็บไว้ <laughs> เฮามาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ล่นไปแล้ว
เออ เมื่อกี้นี่เฮามาง่อยนี่นี่สามตัว หาก็ได้เต้มหนึ่ง เสาคำขี้งอหึ้นอีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮอหลานสาวหึ้นไปเก็บเอา หึ้นมันสูงเติมหึ้นไปนี่ก็ได้ โยนลงมา <laughs> ว่าเออ ตัวเยอะเนาะ อืมทิมมารถทิมมาหมด เอ้ยมา <laughs> สองแต้มแล้ว แต้มที่สามพ่อแม่พี่น้อง อืม เออเออ ลมแห้งขนาดเลย เกือบเหม็นบางน้อยเอาไป งามขนาดเลยสีมันนะ สีเขียว ได้สี่แต้ม พอดีได้สี่แต้มพ่อแม่พี่น้อง นกกระพาทั้งมันล่มน้ำ ล่มลายก็ละ มีแต่ล่ม มีแต่ล่มแต่บ่ได้ครบ <laughs>
ฮะ
เอ้าล่มเฮ้ยล่มแต่บ่ได้ครบ <laughs> ล่มแห้ง มีมุกอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้สามเนาะ
สี่
สี่ป่ะ
เออ ได้สี่แต้ม ไปเดินทางต่อบัดนี้
ไปมึงนุ้ยกะ
ลุยลงเขาอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เคิงก็ว่าสิบ่หลายกะว่าสิบ่หนักก็หนักเติบอยู่เด้อ <laughs> ต้นผักละ หาก็ลงมาฮอดห้วยพ่อแม่พี่น้อง ฮอดห้วยแล้วก็ขึ้นภูฟ้านั้นต่ออีกแต่บ่บ่สูงปานเลย
No.
สงครามกับหลานลงมาเอาน้ำอยู่พีแล้วเมื่อวานนี้นะ <laughs> สองกิโล
สองกิโล
หลานจังว่าขาหื้นหน้าแห้วขิงขิง หื้นมีไหวได้ปะมีไหวก็เห็นเอาเลยอยู่ท่านี่บ่ จำเป็น จำเป็นได้หื้นผีลึกอันนี้
ออกน้ำกันนี้หมดหนักเติม
หนักเติบแล้วน้ำจักตุก ของอีท่อน่ะสี่บ่หรือสามท่อสามเนาะ สามตุก ของเฮา ห้าหกนี่แหละ ลงข้าม เมื่อยแล้ว <laughs> บ่ไหวขนองแล้วไป บ่ไหวก็ต้องไหวแล้วเพื่อยังหอนแล้ว นี่นี่นี่
เอ้าล้มแล้วนั่นนะ ว่าล้มไม่ว่าก็ทันได้หึ้นทักซ้ำ
นี่จะนี่บ่ได้ฟัง
เฮ็ดคือเขาสูงเฮ่อนี่
เออ ไปไป
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยไปตามบาดจังหวะเขาพายอันนี้ เริ่มคุกเข้าแล้วนะนะ ฮะ
ขนม
บ่รอด
ขนม ขนมมันลอยมาแล้ว เออ โอ้ย เฮ้ย ตอนเฮิรนลงเฮิรนลงมาเอาน้ำแล้วกบ มีเมยซ้ำนี่ เอ้ย
คนเคยมากับคนไม่เคยมานี่ ต่างกันเนาะ
โอ้ยหมดในหน้าโพน
ถ้าพักอีเล่
ผู้โน้นที่เฮาอยู่นะ
พูดเลยไก่เด้
ความสูงมันนะเนาะ
พ่อย ชูเสียงตาขมิ้มอยู่
ก็ลอยจู่ๆที่คนนั้น โอ้ เคยอยู่วิทย์แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแห่งยวด <laughs> เคยอยู่หอดรถแล้ว โอ้ เฮอไข่ขาวแต่ออสุขำ <laughs> ว้าตัว ความจริงนะ มันก็บ่ได้เลิกเขาเลยแต่ว่า มันสั้น เฮ็ดเธอเหมยขนอง ผู้หลานสาว ในที่สุดก็มาฮอดรถพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ฮอดแล้ว ฮอดแต่รถ แต่ยังมาฮอดเฮิรน เป็นอะไร
เมย
เมย ไหวปะ
ไหวอยู่
ไหวอยู่ ไป เดี๋ยวเลิกกับสาวคำสิคอ เดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดแหละมาพบกันอยู่ เฮิรนพูดแหละ ตอนขับรถน่ะมันท่ายเนี้ย ทางกะ ลูกล่างแน่ โอ้ เมยขนาดเลย มาฮอดเฮิรนอายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ของสาวค่ำเด้มาไปเฮ้อสาวไป
มากินข้าวเช้าก่อน มากินข้าวเช้าอยู่บ้าน
ไปไปเฮ้อ
น่ะแม่กระปูสมิ
แกงกระ
เฮ้อสาวเด้อ
วนะ
เหาะเสริมฟัก
เออรู้จักสาวค่ำนะไป
ขอบใจเด้อโอ้นางเนยนี่แบ่งอันนี้เฮาสาวนี่ก็เหาะ
เขาอีนี่นะ
สามโตเอามือฟาดหยา
แก้มปิ่นเลยนะนะ
เอามือฟาดหยาขอบใจเด้ออะสบายดีดูละ ทุหยาดูทุ
ทุกงามๆลูก
ทุงามๆแพง
ทุ
ทุดู
ทุนะแม่ลูก
ทุหน่อยแม
ทุสาเด้
่
ทุเอาเงินเขิน
คืน
เกินเนอะเลอะทุสานะ
ทุสาบังดู
ทุดู
สบายดีนะ
สบายดีเด้ลูก
เออ
คืนบ่
ทุ
อืม
ไม่แก้มมันปิ่น
เขินเลย มามากินข้าวน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลย
ตื่นลงมาแต่เด็ก
แล้วมันหลุมแล้วมันเท่า
แกงกระเหาะเสื้อฟากหอมเดี๋ยวนี้มาฟากนะเนาะ
ขอไม่ได้ล้างมือเลย
ไม่ได้ก็หลุมแล้วก็นุ่มไม่ได้ กระดิ่งอร่อยอร่อย ป้าจะให้เลยแล้วผมจะบอกว่ามันมาเอา มึงเอ็ดเพื่อครูนี่นะ
เอ็ดคือเด้อยังหามันจะอันเอ็ดกินลงไม่ อย่างขิง
ตาเชโลโห
เมื่อเฮินยาปะ เมื่อเฮินยาปะ เมื่อบ่กินพี่เลย กินพี่เลย นางเนยกินพี่เลย <laughs> เบิ่งกินน้ำหวานพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยแซ่บบ่ ฮอน อ่ะบายดีดู ตูหญ้าดูเออทูยำงามเคย ป้าป้า มาม่า เออ <laughs> เมื่อเฮินยาปะ อืมป้าเมื่อ เมื่อบ่ <laughs> สาวข้ามก็สิได้อ้อมมือก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังไม่ได้อาบมือหาอาบน้ำอาบในก่อนแล้วก็เอานี่มือฟ้าเม ฟ้าเมฟ้าโพได้ก็เหาะสามตัว อีเห็นที่กินบ่หมดก็ลืมเจ้าคำ <laughs> ลืมปะไว้อยู่บนคนละบ้อนแน่พ่อแม่พี่น้องมันก็เลยลืม แต่ว่าค่ะ พี่เหลือคือสิบ่เอาไปกินดอกไปเธอหน้าก็ย่างอยู่เพราะว่าเสาคำปิ้งสุกเลยมันแห้งเลย <laughs> คันว่าพี่เลอมีเอาไปกินก้อนได้ละ สค่ำมาแล้วพอมันไป ไล่โซ ลืมแล้วจังไปลืมลืมอัน เห็นอันอีเห็นที่กินมีเมิดนั่นแหละ ลืมอันไปจับเอานะแล้วพันเก็บเคิงตอนนั้นไปเอิ้นลานแล้วพันลืมเลย นี่ได้แต่กระเหาะนี่แหละมาฟ้าพอนะ กระเหาะสามโต
มันจะไหม้เลยเด้อ
บ่มีตัวไม้ มันอันนั้นแหละมาให้โกมันมีแต่กกเดียวนั่นเด้
ไม่ยาก
เออ ลายโซกะเฮ็ด <laughs> ขี้ลืมขนาดได้ อย่าถามด้วยว่าได้มาจากนำเพิ่นนะได้มานำอ้ายอะไรพ่อแม่พี่น้องอ้ายก็มักลืม สำคัญกามาฮอตเทิร์นฮอตซ่านละ ก็คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะขอบใจทุกการติดตามและรับชมคลิปแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย